มันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเหงือกติดทั้งเบือกติดทั้งมันโอ้ยไม่ใช่แล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็จะมาทำมันอะไร มันทอดมันนึ่งมันอบ มันอะไรมันหวานญี่ปุ่นนะคะ โดยการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคนแต่ทีเนี้ยเขาจะเรียกว่าทอดหรือว่านึ่งหรือว่าอบหรือว่าเผาก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า มันก็ออกมาแบบว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลยสวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะคะวีก็จะมาเผามันนะคะมัน ญี่ปุ่นนะคะในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคน ไปค่ะวันนี้ไอวี่ก็มีมันทั้งหมด3หัวนะคะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปลงในหม้อทอดกันค่ะทุกคนไปเลยจ้าไปเลย แล้วต้องนำสติกเกอร์ออกก่อนนะคะเมื่อกี้ไอวี่ก็ล้างแล้วเนาะ สติกเกอร์ยังอยู่ในนี้เลย ลืมนะคะลืมดึงออก ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็ใส่เครื่องค่ะ จะตั้งเวลาที่60นาทีนะคะ อุณหภูมิที่200นะคะ ตอนแรกเราก็จะตั้งที่30นาทีก่อนนะคะทุกคน เครื่องเริ่มทำงานแล้วค่ะ ครึ่งชั่วโมงแรกผ่านไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ สีก็ไม่เข้มเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่วิจะใช้ตะเกียบกดลงไปนะคะ เหมือนเขาก็เริ่มสุกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยว ลูกนี้น่าจะสุกแล้วแหละเดี๋ยว เอาออกมาเทสสักลูกหนึ่งเนาะ เอาลูกนี้มาเทสก่อนเนาะ แล้วลูกอื่นเดี๋ยวเราก็จะ เข้าไปอบเหมือนเดิมนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกันนะคะทุกคน อีก2ลูกนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะอบต่อนะคะ เดี๋ยวเราลองอีกสัก15นาทีสิคะว่าจะเป็นยังไง มาแล้วเดี๋ยวเราใช้มีดผ่าดูเลยนะคะยังร้อนอยู่นะคะนี่ โอ้ยร้อน ยังไงล่ะ คือสุกแล้วนะคะทุกคนเนี่ย นี่นะคะ จริงๆมันแค่30นาทีเองนะคะเนี่ย หวาน อันนี้นะคะในเตาก็ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำออกมาเลยนะคะทุกคน อันลูกนี้นะคะ ที่เราอบต่อนะคะ อันนี้จะใช้เวลา 15 นาทีเนาะ ที่อบต่อไปอีก 15 นาทีก็เป็น 45 นาทีนะคะ ลูกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา หั่นกันดูเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นุ่มนะนุ่ม ก็สุกนะคะ สุกเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะสุกมากกว่าเนาะ อันนี้จะสุกมากกว่า มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาชิมมัน หวานญี่ปุ่นนะคะที่ไอวี่ นำไปอบ ไปนึ่งไปทอดอะไรนี่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะคะที่ว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ ใช้กำลังไฟ200นะคะ องศาเซลเซียสนะคะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ30 นาทีนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น200 องศาเซลเซียสนะคะเป็นเวลา30บวกอีก15นะคะเป็นเท่าไหร่45 นาทีนะคะอันนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนนะคะ อันนี้30อันนี้45เดี๋ยวชิมตัว30 นาทีก่อนนะ หวานหนึบๆกำลังดีนะคะแล้วก็30 นาทีก็สุกแล้วอ่ะ อร่อย อันนี้จะเป็นตัว45 นาทีนะ30 40 45ใช่45งงอะไรจะบวกเลขผิดอะไร บวกถูกแล้ว30บวกอีก15ก็เป็น45ไม่ดราม่านะคะทุกคน ร้อนอ่ะ อันนี้ก็จะออกเละๆหน่อยแต่ไม่เละมาก45 นาทีมันก็สุกเกินไปอ่ะ และเปลือกก็จะแข็งไปด้วยนะคะ มันจะแห้งเกินไป เนี่ยให้ดูเลยเปลือก มันจะแห้งเกินเห็นปะ นี่ควันยังท่วมอยู่เลยทุกคน สุกไปอ่ะ สรุปเลยนะคะ ขอกินอีกคำหนึ่งนะอร่อย สรุปว่า ไอ้เจ้า หม้อทอดไร้น้ำมันออโต้เนี่ย ย่างมัน ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ มันหวานญี่ปุ่นน่ะ ในเวลา 30 นาที โดยกำลังไฟ 200 องศาเซลเซียส สุกกำลังดีนะคะ แล้วก็ ไอวี่ใส่มันลงไป 3 ลูก 3 หัว ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจที่จะทำนะ ทำตามไอวี่ได้เลยจ้ะทุกคน ถ้าชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วี่นะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ไปเลยจ้า กินมัน ติดเหงือก กินเผือกติดฟัน กินทั้งมัน กินทั้งเหงือก กินทั้งเผือก ติดทั้งฟัน ไม่ใช่เปล่า กินมันติดเหงือก กินเผือก ติดฟัน กินทั้งมัน กินทั้งเผือก ติดทั้งเหงือก ติดทั้งฟัน กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน กินทั้งมัน กินทั้งเหงือก ติดทั้งเผือก ติดทั้งฟัน โอ้ยไม่ใช่แล้ว